และนี่ก็คือปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆ ด้วยส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆ ภายในบ้านเลยค่ะ เมื่อใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วบอนสีจะแตกหน่อ แตกใบดก แข็งแรง กัดสีสดสวยงามดังที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็มีสาระอันเป็นประโยชน์ในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้ น้องมีชื่อว่าบอนสีเจ้าปอแก้ว บอนสีเจ้าปอแก้วกระถางนี้รวมถึงบอนสีกระถางอื่นๆ เป็นบอนสีที่ช่วงนี้ต้นจะเลี้ยงไว้นอกตู้ทุกกระถางเลยค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับบอนสีที่เลี้ยงไว้นอกตู้นั่นก็คือ บอนสีจะมีความแข็งแรง กัดสีสวยสด แถมยังมีใบดก ใบใหญ่ ดังที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้เลยค่ะ บอนสีที่ทุกท่านผู้ชมปลูกไว้ที่บ้านล่ะคะ ใบดกกัดสีสวยงามแบบนี้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่วันนี้ต้นก็มีปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสีมาฝาก เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมวิธีการทำรวมถึงวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสูตรบำรุงบอนสีวันนี้ เปลือกไข่บดค่ะ หลายๆท่านอาจจะมองว่าเคยเห็นสูตรบำรุงบอนสีสูตรนี้แล้ว ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ต้นจะบอกว่ามีส่วนผสมอะไร ก็ให้ทำปุ๋ยสูตรนั้นๆ ไม่ต้องกังวลกับการต้องไปหาส่วนผสมที่เราไม่มีค่ะ ปริมาณที่ใช้เปลือกไข่บด วันนี้เราจะใช้เปลือกไข่บดเพียง 3 ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ ซึ่งทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าในเปลือกไข่บดเนี่ยมีสารและแร่ธาตุที่พืชต้องการอย่างมากมายเลยค่ะ มาถึงส่วนผสมที่ 2 ของปุ๋ยสูตรนี้นั่นก็คือกากกาแฟค่ะ ให้ใช้กากกาแฟปริมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เช่นเดียวกับเปลือกไข่ค่ะ ในกากกาแฟก็จะมีสารอาหารและธาตุที่พืชต้องการอย่างครบถ้วนเลยค่ะ มีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุแคลเซียม ส่วนผสมที่ 3 นั่นก็คือผงชูรสค่ะ ปริมาณที่ใช้ผงชูรสต้นจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะ หรือเท่ากับ 2 ช้อนชาก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อย และนี่ก็คือปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆ ด้วยส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆ ภายในบ้านเลยค่ะ เมื่อปุ๋ยพร้อมแล้ว แนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนการใส่ปุ๋ย หรือบำรุงบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดก่อนค่ะ ทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยชนิดแห้ง วิธีการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ให้โรยปุ๋ยสูตรที่ว่านี้ไปรอบๆกระถางปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดได้เลยค่ะ ข้อดีของปุ๋ยสูตรแห้งอีกอย่างนั่นก็คือ เมื่อโรยไปรอบๆกระถางปลูกน้องบอนสีแล้ว เราสามารถที่จะรดน้ำได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอเวลา ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ แนะนำให้ใช้ 1 ครั้งต่อ 2 สัปดาห์ เมื่อใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้ว บอนสีจะแตกหน่อ แตกใบดก แข็งแรง กัดสีสดสวยงามดังที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดดังที่ต้นได้กล่าวมาในคลิปนี้ ทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปลอดภัยทั้งคนใช้และคนกินไม่ว่าจะใส่กับบอนสี ใช้กับพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ยืนต้น หรือผลไม้ นั่นก็หมายถึงว่าปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นอกจากเป็นปุ๋ยที่ใช้ในการบำรุงบอนสีแล้ว ยังเป็นปุ๋ยที่ช่วยไล่แมลง ไล่มด ไล่หอยทาก เร่งให้บอนสีโตเร็ว ทนต่อสภาพอากาศได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ คลิปนี้ต้นหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านผู้ชมที่รักการปลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระจากช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตาม Facebook และ TikTok คุณต้นสาระน่ารู้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook คุณต้นสาระน่ารู้ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ